โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาตั้งค่านะครับในส่วนที่เหลืออีก 50% นะครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็แนะนำวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ set up ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเซตข้อมูลที่เหลือกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่นเรากดไปที่ตรงด้านบนครับ ที่เขาแนะนำให้เราตั้งค่าเมนูที่เหลือนะครับ ก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเรายังไม่ได้ตั้งข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ยังไม่ได้เพิ่มข้อมูลพื้นฐานในโปรไฟล์ และยังไม่ได้กำหนดข้อความสถานะ สมมุติเราคลิกตรงนี้ ปุ๊บนะครับ เขาจะทำให้ เราเนี่ยนะครับตั้งค่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่คือข้อความอัตโนมัติที่จะถูกส่งเป็นข้อความแรก หลังจากผู้ใช้เป็นเพื่อนกับบัญชีทางการ โดยเราได้เตรียมข้อความเริ่มต้นเอาไว้ให้คุณแล้วเราลองกดดูนะครับ แก้ไขข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ก็คือพูดง่ายๆว่าหากใครที่แอดไลน์เรามาเนี่ยนะครับ มันจะส่งอันนี้ไปครับ สวัสดีคุณ แล้วก็ตามด้วยคำว่าชื่อผู้ใช้ก็คือ อันนี้มันจะ track ID ของคนที่เขาแอดไลน์เรามาเลย มันจะแทนที่ด้วยชื่อของคนที่เขาแอดไลน์มาหาเรานะครับ ส่วนขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับหมายถึงก็คือชื่อบัญชีเรานะ สมมติสวัสดี คุณ A นะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับโค้ชนัทสอนออนไลน์เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นตามนั้น แล้วก็หากไม่ต้องการรับข้อความจากบัญชีทางการนี้โปรดแตะปุ่มเมนูที่ข้อความข้อที่มุมขวาบนของหน้าจอและปิดการแจ้งเตือน อันนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ500 ตัวอักษรกับ 5 กล่องข้อความนะ5บล็อกนั่นเอง ผมจะชอบเรียกว่า 5 บล็อกเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวจะงงว่า 5 บล็อกคืออะไร เดี๋ยวผมจะเริ่มจากผมจะไม่เอาข้อความนี้ ผมจะแก้คือผมมา copy ข้อความมาแล้ว นะครับ แล้วแต่จะดีไซน์กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งก่อน เสร็จแล้วผมก็จะใส่ข้อความที่ผมก๊อปมา เนี่ยครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้เข้ามารู้จักกัน ผมโค้ชนัทสอนออนไลน์ วิทยากรอิสระ สอนการทำการตลาดออนไลน์ให้กับภาครัฐเอกชน 3 วิชาหลักที่ผมสอน 1 YouTube 2 สอนการทำตลาดออนไลน์เช่น Facebook Line IG 3 สอนการใช้งาน Clubhouse นะครับ อย่าต่อยอดทางธุรกิจ อะไรปุ๊บๆเราก็ว่าไป หรือพิมพ์เลข0ตอบกลับมาเพื่อเข้าสู่เมนูหลัก อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ยังไม่สอนนะครับ แต่เอาเป็นว่าสมมติเราลองพิมพ์ไป1บล็อกเนี่ย เรากดดูตัวอย่าง เห็นไหมครับว่าเวลาใครแอดไลน์เข้ามาเนี่ยก็จะมีกล่องเนี้ย1บล็อก ผมเรียกว่า1บล็อก นะครับ1บล็อกจะเป็นข้อความเป็นวิดีโอ เป็นรูปภาพเป็นแบบสอบถามได้หมดนะอันนี้คือ1บล็อก นะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อน อันนี้คือเรากดดูตัวอย่างด้านบนนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมัน 446 ตัวอักษรเหลืออีก 4 ตัวอักษรผมดูก่อนว่า มันจะใส่พอไหมเดี๋ยวผมจะใส่ก็เรียกว่า ชื่อผู้ใช้ ยังพออยู่นะครับ อ๋อยังเหลือเยอะเนี่ยมันที่467เนาะเหลืออีกตั้ง 33 นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้ใช้ก็คือเราจะสวัสดีชื่อของคนที่แอดเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง คราวนี้เรากดเพิ่มครับ อันนี้แหละ มันจะถามว่าเราจะเพิ่มเป็นข้อความเหมือนเมื่อกี้อีกไหม หรือว่าเราจะเพิ่มเป็นสติกเกอร์เผื่อแบบใครแอดเข้ามาก็เป็นข้อความบวกสติกเกอร์ หรือเราจะเพิ่มรูปเข้าไป เพิ่มคูปองนะให้ส่วนลดไปเลยนะครับ หรือเป็น rich message นะครับ หรือเป็น rich video message เดี๋ยวอันนี้ค่อยอธิบายนะ พวก rich message rich video message อันนี้เพราะว่าคุณจะต้องทำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะงงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มทีหลังมาแก้ทีหลังได้นะครับ นี่เพิ่มวิดีโอ หรือเพิ่มข้อความเสียง เพิ่มแบบสอบถาม เพิ่ม card message เรื่องพวกนี้ card message แบบสอบถามข้อความเสียงเนี่ย rich video message rich message พวกนี้เดี๋ยวค่อยทำคูปองก็เหมือนกัน คุณต้องไปทำไว้เนาะ เดี๋ยวคุณจะงง เพราะว่าสำหรับมือใหม่เดี๋ยวอาจจะตามไม่ทันนะ หลักๆเลยผมแนะนำให้ไม่เพิ่มข้อความ ไม่เพิ่มสติกเกอร์ ก็เพิ่มรูปภาพและเพิ่มวิดีโอ สมมุติว่าผมจะเพิ่มรูปไปก่อนสักอีกหนึ่งรูป ที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเราก็คลิกที่อัปโหลดรูปเลย แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการ สมมติผมเลือกรูปนี้แล้วกัน เพราะว่าไอ้เครื่องที่ ผมสมมุติว่าผมเลือกรูปนี้แล้วกัน เพราะว่าเครื่องนี้อย่างที่บอกครับไอ้เครื่องที่อัดคลิปเนี่ยมันไม่ค่อยมีวิดีโอไม่ค่อยมีรูปภาพนะฮะ ก็ขอใส่เป็นรูป YouTube สีม่วงนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วผมจะเพิ่มอีกอันนึงคือเพิ่มวิดีโอครับ อย่างที่ผมบอกครับคลิปที่แล้วแนะนำว่าให้เป็น 1 รูปภาพ 1 วิดีโอ หรือ 2 รูปภาพ 1 วิดีโอก็ได้เดี๋ยวเราดูตัวอย่างก่อน เห็นไหมครับว่านี่คือ1บล็อก อันนี้คือ 2 บล็อกและ 2 บอลลูนรูปภาพก็คืออันแรกเป็นข้อความอันที่ 2 เป็นรูปภาพ เนี่ยคุณเพิ่มอย่างเงี้ยได้5บล็อก คุณอาจจะเพิ่มรูปภาพสัก 3 รูปก็ได้ หรือ 2 รูป 3 รูปก็ได้ อาจจะวิดีโอ 1 รูปวิดีโอ 1 อันนะครับ รูปภาพ 2 รูป 3 รูปก็ว่าไป เดี๋ยวผมจะเพิ่มวิดีโอนะครับ นี้ผมเพิ่มวิดีโอไปแล้ว เดี๋ยวผมลองดูตัวอย่างนะครับ เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันมีข้อความมีรูปและมีวิดีโอเนี่ย บางทีเนี่ยไอวิดีโอต้อนรับเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณทำเป็น rich video นะครับ คือวิดีโอมันจะเต็มภาพเลย เต็มอันนี้เลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะทำเป็นวิดีโออัพลงไป เพราะว่าบางทีเขาดูข้อความแล้วดูรูปเสร็จดูวิดีโอเนี่ย บางทีเนี่ยแค่ข้อความ welcome message หรือว่าข้อความต้อนรับเนี่ย บางครั้งเนี่ยปิดการขายได้ตั้งแต่วิดีโอเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะกดปิดก่อน เอาแค่นี้เนาะ ผมจะ add แค่ 3 บอลลูนหรือ 3 กล่องข้อความจริงๆ เพิ่มได้อีก 2 อันนะฮะ 2 ข้อความก็ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดบันทึกนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ บันทึกเลื่อนลงมากดบันทึก แล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าเราบันทึกข้อความทักทายเพื่อนใหม่แล้วนะครับ กด back กลับไปเนี่ยนะฮะกด back กลับไปเห็นไหมเป็น 66% แล้วเราคลิกเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มข้อมูลพื้นฐานในโปรไฟล์ครับ ก็คืออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับตั้งค่าปลั๊กอินข้อมูลพื้นฐาน นะฮะ เนี่ยครับ โปรไฟล์นะฮะคลิกเข้าไปนะครับ ก็คือเวลาใครเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ของ Line Official เราเนี่ยด้านบนสุดก็จะเป็นรูป Line Official ใช่ไหมฮะ ปุ่มก็มีแชทนะฮะแล้วก็โพสต์ที่เราโพสต์ไปนะครับ รูปหน้าปกโปรไฟล์เราจะแก้ไขไหมนะถ้ายังไม่แก้ก็ไว้เดี๋ยวค่อยแก้ก็ได้นะครับแสดงจำนวนผู้ติดตามไหมนะครับอันนี้แล้วแต่จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับกดบันทึก แล้วกดตกลง นะครับ เพราะว่านี้เราสามารถเพิ่มปุ่มได้นะครับจะเพิ่มเป็นปุ่มโทรศัพท์ก็ได้ให้ลูกค้าโทรมา หรือว่าจะเพิ่มปุ่มคูปองก็ได้เพิ่มได้แค่ปุ่มเดียวนะบัตรสะสมแต้มตำแหน่งที่ตั้งเว็บไซต์ของบริการหรือว่าจอง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเป็นปุ่มโทรแล้วกันนะใครอยากรู้จักก็โทรมากดต่อไป นะครับ ต้องเปิด Line Call ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเพิ่ม Line Call นะครับไปที่การตั้งค่าการโทร Line Call แล้วก็เลือกใช้เนี่ย ลูกค้าก็จะสามารถ โทรมาจาก แอปพลิเคชัน Line ได้เลยนะครับ กดบันทึกดูตัวอย่างก่อน อันนี้คือหน้าตัวอย่างเวลาคนเข้ามาเห็นไหมครับมันก็จะมีจำนวนจะมีชื่อ Line เรานะครับจำนวนเพื่อนผู้ติดตามแล้วก็สามารถแชทหาเราได้ดูโพสต์ที่เราโพสต์ได้แล้วก็สามารถโทรหาเราได้นี่คือเขาเรียกว่าการตั้งค่าโปรไฟล์ส่วนตัว ผมจะกดบันทึกนะครับ กดบันทึก กดตกลง กด back กลับไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ เมื่อกี้กด back เกินไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ข้อมูลพื้นฐานจะเปิดไหมนะครับ อ๋อต้องกำหนดข้อมูลก่อนนะครับ ต้องคลิกเข้าไปในข้อมูลพื้นฐานก่อนนะฮะ คำอธิบายก็เช่น เหมือนอะไรอ่ะ เหมือน status คุณนะเนาะนะครับหรือ ร้านเปิด ทุกวันนะครับหรือว่าเดี๋ยวจะงงนะครับ add ไลน์ไม่ใช่ add ไลน์เขา add ไลน์มาแล้วเนาะ โทรมา คุย ได้เลยครับ24 ชั่วโมงนี่เป็นไงนะฮะ ประมาณนี้ เวลาทำการก็ทุกวันหรือคุณจะมีเวลาเปิดปิดคุณก็ใส่ไปครับเปิด 24 ชั่วโมงไปเลยฮะ แข่งกับเซเว่นนะครับ งบประมาณในที่นี้หมายความว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับบริการของคุณเนี่ยนะครับ มันจะกำหนดไหมว่าราคาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ <coughs> เฉลี่ยนะครับ 0 ถึง 100ประมาณ 10 ถึง 100 อยู่ระหว่าง 100 100 ขึ้นไปถึง 200 อะไรเงี้ย อันนี้สำหรับร้านอาหารแต่นี้เราปิดไว้นะ เราไม่ได้เปิด แต่ถ้าเราต้องการเปิดพวกให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าหรือว่าอาหารในร้านเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เปิดฟังก์ชันนี้ นี่การโทร LINE Call เมื่อกี้ผมไม่ได้มาเปิดโทษทีนะฮะ เปิด LINE Call ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็จะสามารถโทรใช้โดยใช้ LINE ได้นะครับ อันนี้เว็บไซต์จะใส่ก็ไม่จะใส่หรือไม่ก็ได้นะครับ จองนะครับสมมติเราร้านเป็นร้านที่ต้องมีการจองแล้วก็เปิดเมนูตรงนี้ แล้วก็กดติ๊กว่าแชทก็ได้ แล้วก็ให้มันเป็นคำที่พิมพ์ตอบกลับมาอัตโนมัติเนาะนะฮะลิงก์สำหรับการจองสำหรับใครที่มีหน้าเว็บไซต์สำหรับที่ให้ลูกค้าจองก็ว่าไปวิธีชำระเงิน อันนี้สำหรับร้านค้าเนาะถ้าจะใครที่ทำร้านค้ามีหน้าร้านก็ติ๊กเปิดแล้วก็อาจจะรับบัตรเครดิตรับเงินสดอะไรก็ว่าไป สถานที่มีกี่ที่นั่งนะฮะเป็นร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยมีกี่ที่นั่งเราก็ใส่ไป ที่อยู่ถ้าเราอยากจะใส่ก็ใส่ไปว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ แสดงบนแผนที่นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะถ้าเราอยากจะระบุพิกัดนะครับ เราก็กดแสดงบนแผนที่นะครับโปรดใส่ชื่อสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุด ผมจะพิมพ์ว่าแบงคอกแล้วกันนะประมาณแค่นี้แล้วกันนะฮะเราก็พิมพ์เอานะ <laughs> เราก็พิมพ์เอานะครับมันบอกว่าผมลืมใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะโอเค กดบันทึกนะครับ กดบันทึกกดตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็กด back กลับไปนะครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชันข้อมูลพื้นฐานนะครับ แล้วก็ลองดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งครับ ที่บันทึกล่าสุดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะมี LINE ID มีเบอร์ขึ้นมา มี status ว่าโทรมาคุยกันได้ครับ ส่วนใครเพิ่มเขาเรียกว่าพิกัด GPS แผนที่ไว้อะไรมันก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกของเวลาใครคลิกเข้ามาที่รูปโปรไฟล์แล้วเสร็จแล้วกดเปิดใช้เนื้อหาที่บันทึกไว้ แล้วก็กด back ย้อนกลับไปด้านบนนี้นะครับ กด back ย้อนกลับไป อุ้ย ตอนนี้ 83% แล้วนะครับ ที่เราเซตตั้งค่ากดตั้งเข้าไปอีกทีนึงนะครับ เหลือกำหนดข้อความสถานะนะครับ ข้อความสถานะนะครับคืออะไร ข้อความสถานะจะแสดงอยู่ใต้ชื่อบัญชีทางการในหน้ารายชื่อเพื่อนนะครับ มันจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ก็อาจจะเป็นข้อความที่คุณ เช่นโปรโมทโปรโมชั่นนะฮะ เดือนนี้ลด 50% หรือถ้าเป็นผมเนี่ยโปร 9/9 แล้วกันเนี่ยถ้าสมมุติเราตั้งสถานะไว้แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขได้เป็นเวลา 1 ชั่วโมง นั่นเท่ากับว่าไอ้สถานะหรือ status เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะมาอยู่ด้านล่างชื่อนะฮะ นะครับ แล้วก็อันนี้ในส่วนของบัญชีเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่าเราตั้งค่า status แล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถมาติ๊กที่รูปดินสอแก้ไขได้ แต่ตอนนี้เราตั้งไปแล้วไงเนาะกด back กลับไป ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ เราตั้งค่าครบ 100% แล้วนะครับเวลาเราคลิกเข้าไปขอแสดงความยินดีด้วย คุณตั้งค่าบัญชีครบถ้วนแล้ว ตอนนี้บัญชีทางการไลน์ของคุณพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วเริ่มสื่อสารกับเพื่อนของบัญชีได้เลย สิ่งสำคัญข้อต่อไปในการใช้บัญชีคือเพิ่มจำนวนผู้ใช้ที่เป็นเพื่อน เริ่มใช้งานและเพิ่มจำนวนเพื่อนของบัญชีได้เลย กดปิด มันก็จะถามให้เราเพิ่มเพื่อน ก็คือเขาจะมีเหมือนภารกิจให้เราทำไปเรื่อยๆนะ นั่นก็คือให้เราเชิญเพื่อนใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปถัดไปเนี่ยเราจะมาดูเรื่องของการเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเมนูแบบที่ผมตั้งไว้ของจริงก่อนดีกว่าใน Line Official ของจริงผมนะฮะ ก็จะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้นนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อันนี้จะเป็น Line Official ของผมนะครับ ด้านล่างที่มันเป็นเมนูรูปภาพสวยๆเนี่ยนะครับ อันนี้นะฮะเขาเรียกว่า Rich Menu นะครับ Rich Menu นะครับ ส่วนรูปภาพที่มันเป็นสี่เหลี่ยมไม่เต็มหน้าจอเนี่ยคือเขาเรียกรูปภาพที่เราโพสต์ปกติ แต่ถ้าเป็นรูปภาพที่มันเต็มหน้าจอเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเรียก rich message เต็มจอเลยไหมเวลาส่งไปมันจะเต็มจอนะอันไหนที่มันเต็มจออย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียก rich message นะครับ rich message นะครับนี้ rich menu เนาะนะครับ อันนี้ rich message อันนี้เนี่ยผมย่อเมนูลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมี rich video อีกก็คือวิดีโอที่เต็มหน้าจอ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้มีตัวอย่าง แต่ผมจะทำอะไรให้ดูว่า เวลาเราแอดไลน์มาเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อความประมาณว่ากด0เพื่อเข้าสู่เมนูหลักสมมุติผมพิมพ์0กลับไปเนาะ ปุ๊บเห็นไหมครับพอพิมพ์0เนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความที่ผมเซตไว้ว่าถ้าพิมพ์0มาแล้วให้แสดงข้อความนี้ อยากเรียนออนไลน์กับโค้ชนัทสอนออนไลน์เรียน YouTube กด 1 เรียน line oa กด 2 เรียน Clubhouse กด 3ถ้าสมมุติลองกด 1 ตอบกลับไปนะ ปึ้งมันก็จะมีข้อความนะครับขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับการเรียน YouTube เรียนอะไรบ้างมีกี่บทมีกี่ตอนนะฮะ โอนเงินยังไงราคาเท่าไหร่นะครับก็มีขึ้นให้สมมุติผมพิมพ์เลข2อยากเรียน line oa ล่ะ ปึ้งนะครับมันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับการใช้ line oa มีหลายคนบอกว่าอะไรปุ๊บรายละเอียด Advanced Basic ลงทะเบียนเท่าไหร่นะครับพิมพ์3ซิเรียน Clubhouse นะครับ ปึ้งนะครับก็จะมีบอกว่าเรียน Clubhouse เนี่ยเรียนยังไงมีสอนอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ในส่วนของข้อความตอบกลับอัตโนมัติแต่เป็นแบบ keyword อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งและอาจจะเป็น เรียกว่าตั้งค่าซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงเพียงแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆ line oa เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดจริงๆและที่สำคัญเนี่ยมันสามารถใช้ฟรีได้ทั้งนั้นเลยเราไม่ได้ไปเสียตังค์อะไรเลยนะครับนอกจากว่าเราอยากจะจด ID เป็น Premium ID ที่เป็นชื่อที่แบบสามารถให้คนแอดเข้ามาง่ายๆก็เดือนแค่ปีแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะไปแนะนำในคลิปต่อๆไปเพราะฉะนั้นคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนนะทำความรู้จักเพื่อนตามที่เขาแนะนำเนาะในตัว Setup ที่เป็น tutorial นะฮะหรือว่าบทเรียนที่เขา Line Official เขามีบทเรียนแนะนำมานะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในบทต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดนะครับในทุกๆคลิปที่ผมจะอัพนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ